เอาละครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับตอนนี้ผมสองชาวนะครับวันนี้ผมได้ทำการพาหลากหลายผู้เล่นหลากหลายคนนะมาทำการไล่หาเพชรกันนะครับในเมืองนี้
ดัดเสียงทำไม
ซอมบี้พาซอมบี้
เออ
แบบว่าให้มันดูเท่ๆไง
เอาเหรอ
อ๋อ
อ๋อไอ้พี่เวฟไอ้วันนี้เรามาขุดเพชรกันดีกว่านะพี่เนาะ
ก็ในเมืองนี้นะครับ แน่นอน ซึ่งในเมืองเอาจริงนะในเมืองนี้คือว่ามันจะมีเพชรอยู่ทั้งหมด1เม็ด
เฮ้ยต้นไม้
แค่เม็ดเดียวนะครับ
โอ้
นี่ก็สวย
ในพิกัด
ว้าวเยอะ
ดีเหมือนกันนะต้นไม้นี่ก็
นี้ทั้งหมด
จังเลย
สวยเหมือนกัน
ซึ่งแน่นอนว่าใครที่หาเพชร
ไอ้ดินตรงนี้ก็สวยเนี่ยดินตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
เออเออเออไม้พี่ขุดไม้ก็ได้นะ
ใจเย็นใจเย็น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 ซึ่งแน่นอนครับผมว่าในเกม
ไอ้หิมะนี่กูว่ามันก็สวยเหมือนกันนะหิมะเนี่ย
เฮ้ยพี่อย่าไปทุบดิเดี๋ยวมันหายสวยหมดนะพี่
อ๋อ
เออ
กูขุดก่อนเอ้าฆ่ากูทำไม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหดร้ายว่ะเฮ้ย
ดูดิทุกคนดูดิตอนเขาเป็น
เฮ้ยโห
อะไร
แบบผมอ่ะ
ดูดิ รังแกประชาชน
ไม่ตอนเขาเป็นแบบผมอ่ะไอ้เหี้ยแม่งอย่างป่วนเลยสัตว์ที่กูมาป่วน
เล่นการมึงอะ
เออ
คืนรับไม่ได้ดูดิดูดิ
เออไงล่ะไงล่ะ
เฮ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับใจเย็น
เออ
โอ้โ
ครับ
โอ้
ห
ย
โอ
อธิ
ไม่ไหวเลยไม่
้ย
บาย
ไหวเลย
ซึ่งในเกมนี้นะครับผมจะมีเพชรจะมีแค่1เม็ดนะครับแล้วใครที่หาเพชรเจอนะครับผมจะเป็นต้องเก็บเพชรนั้นไว้นะครับเมื่อคุณเก็บเพชรนั้นไว้นะครับครบ20นาทีคุณจะเป็นผู้ชนะนะครับผมแล้วผู้เล่นคนอื่นสามารถไปขโมยเพชรจากคุณได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครถือเพชรอ่ะคนนั้นน่ะจะมีเอฟเฟกต์เรืองแสงอยู่ในตัวด้วย
ตอนนี้เราสามารถเอ็กเรย์ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเราสามารถเอ็กเลย์ทำก็ได้หาเพชรได้นะครับเม็ดเดียวอยู่ใน
อ่า
อ้าวไม่คือตอนนี้เรา
นี้
เป็นเดียวรวย
ปรับตายของไม่ตกอ่ะแล้วกูฆ่าคนที่ได้เพชรไปแล้ว
ไม่พี่ผมปรับตายของ
มันจะได้ไง
นั่นเลย
ตกแล้ว
อ๋อ โอเค
อ๋อโอเคโอเค เอายังไงเอายัง
โอเค พร้อมไหมครับผม
ผมฟาร์มแล้วเนี่ย
เมื่อไหร่ก็ได้
เอานะ
ผมฟาร์มรอแล้วเนี่ย
3 2 1 20นาทีเริ่มได้ครับนับถอยหลัง20นาที
เว้น
20 นาทีเริ่มได้
เฮ้ยแต่ถ้ายังไม่เจอเพชรที่ฆ่ากันได้ปะ
ไหนดูซิดูซิ
แต่ไม่จะฆ่าทำไมล่ะ
ไม่ได้ <laughs> ฆ่าเพื่ออะไรอ่ะ
อย่าเพิ่งฆ่าดิอย่าเพิ่งฆ่าดิ
บัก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 
เซียนไงเซียน เซียน
ใจเย็นไม่ใจเย็น
โอ้โห
อะไรเพิ่มอะไร
เลย
โอ้
เพิ่ม
มอง
โห
บัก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 
เฮ้ยขอเลือดเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยใคร
ไป
เฮ้ย
วะอะไรวะ
ละหนึ่งไปละหนึ่ง
creeper creeper
อะไรวะใครโดนระเบิดวะ
อะไรวะนั่นอะ เปิดมามี creeper เลยว่ะ
ไอ้เหี้ยเกือบตาย โอ
ไม่มีที่ขุด
้
ไปกันละ
ดินแจกกันเนี่ยโอ้เจอดินถักขวางขวางทาง
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหเกือบตก
มึงเอา monster ออกไปดิเหี้ยกูจะตายแล้วเนี่ย
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วเอาเหี้ยกู bug ด้วยไอ้บอลดึงกูออกไปที
เอาเอาเอาแตกแตกเอาตายเอา
หายบักยังหายบักยัง
จ้อยจัง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
อยู่ไหนวะเพชรอยู่ไหนวะเอ้าสวัสดีครับ คุณคือผู้ประสบภัยกันเหรอ
สวัสดีครับสมาชิก
โจ
เฮ้ยเพิ่มอะไรขุดแล้วเพิ่มอะไรขุดแล้วทุกคน
คืนนี้เนี่ยเขาจะให้เราหาเพชร1 เม็ดนะทุกคนในที่แห่งนี้ให้เจอเนาะ
เออ
เออ
เพราะฉะนั้นเรา
ใช
ใช่
จะต้องหาเพชร่เม็ดนี้ให้เจอให้ได้นะครับแล้วก็ใครที่ได้เพชรไปก็จะเป็นผู้โชคร้ายนั่นเอง
จะเป็นติดเรืองแสงครับรอ
เออแล้วก็จะโดนตะลุมบอลนั่นแหละ
แน่นอน
เออใช่
ก็ขอที่หนึ่งละกัน
เอาเอาติดบั๊กครับเอา
คือแบบ
ติด
นั่นนะ
เฮ้ยมีคนติดบั๊กมีคนติดบั๊กแล้วถ้าเกิด
มันขุดเร็วไงขุดเร็วขุดเร็ว
มันเร็วเกินไปอ่ะ
ขุดใบไปมันติดบั๊ก
เออ
ใช่ใช่ใช่
เราพยายามอย่าขุดเร็วอย่าขุดเร็วบอกมึงไม่มีใบเดี๋ยวเรามันอยู่ไวเท่าไหร่
โอ้โอ้ตก
อ่ะแบบ
เออ
เอามีคนตายมีคนตาย
ผม เฮ้ย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยใครตายวะ
โอ้ยังโอ้
มันอยู่ไวเท่าไหร่เนี่ย
เอานะครับ
แปะ
เพชรอยู่ Y14 ครับผม
วาย 14 โอ้โห
ไว 14 เหรอ
ต้องลงไปอีกเนี่ย
Y14 ครับผมเพชรอยู่ Y14 นะครับ คำใบ้แรก
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
เพชร Y14
โอ้ยไอ้เหี้ย มึงใจเย็นๆมึงอย่าตี
โอเคอยู่ที่
เฮ้ย
Y14 แล้ว
พี่แบมอย่าฆ่ากัน
ไหนวะทางไหนวะ
มึงอย่าตีกูจะหนีอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าฆ่านี่มึงอย่า
เราขุดไปต่อ
อ๋อติดบั๊กติดบั๊กแล้ววะ
มึงฆ่านี่ ค่อยไปฆ่าคนนี้มันได้เพชร
ใช
เออ่
เออค่อยไปฆ่ามันค่อยไปฆ่ามัน
เออ
เฮ้ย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 เรื่องแสงเรื่องแสง เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นฆ่ามันฆ่ามัน
เอาว่ะ เหลือ18 นาทีแล้วผม
ขอโทษ
18 นาทีแล้วครับ
ขอโทษ ไอ้แม่งได้จะฆ่ากู
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับผมกำลังจะโดนฆ่าแล้วช่วยด้วย
อยู่ไหนวะ
ทำอะไรครับ
ครับ ช่วยด้วยครับ ผมขอโทษผมขอโทษครับ
เขาจะขึ้นไปแล้วเขาจะขึ้นไปแล้ว
อะไรของพวกมึง พวกมึงเนี่ยจะฆ่ากูได้มึงโง่โถ่ไอ้ทาม
นะครับ หา
โถ่ไอ้ทาม
มันอยู่ไหนไม่เห็นเรื่องแสงเลย
เฮ้ย
แสงแล้วพี่เรืองแสง
เอ้ย
อยู่ไกลเกินพี่อยู่ไกลเกินเธอเธอ
แล้วไม่เรืองแสงแล้วนะ
ไหนวะ
เธอเธอเธอ
เรืองแสงดิพี่
เฮ้ยเราขึ้นไปข้างบนดิแมงดาแล้วมันเรื่องแสงเนี่ยเราต้องขึ้นไปข้างบน
โอ้โห
เออจะอยู่ข้างล่างทำไมมันไม่ได้อะไร
เฮ้ยเขาติดน้ำเขาติดน้ำเขาติดน้ำ
ว้าว
เฮ้ย มึงฆ่ากัน
เขาติดน้ำอยู่
ช่วยด้วย
ตอนนี้นะครับ 17 นาที 9 วิแล้วนะครับทุกคน
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ย
ช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอามาขุดไปขุดไป
อะไรอะไรอะไรทำ
ไอ้เชี่ยแล้วตอนลงแม่ง
อะไร
เฮ้ยเอาวะเฮ้ย
อะไร อะไรท
ระหว่างที่
เอาวะ
ฆ่ากันได้กูติดอยู่กับ
ำ
โอ้โห
แมงดา
อะไรทำอะไรท
โอ
อะไรวะทำไมพี่ติดอยู่
้
ำ
เฮ้ยเขาต่อสูงว่ะเฮ้ย
กับแมงดา
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เขาต่อสูง
อะไรคือแบบบอกเลยว่าของเป็นของกูแล้ว โธ
เอ้ย
ได้
่
ห้าวขนาดนั้น
เลยได้เลย
ไอ้พวกหน้าโง่
ไอ้เปิ้มทำอะไรอะ
ได้เลยพี่ได้เลย
อย่างพวกมึงอะเอาอะไรกูได้
ตอนนี้เปิ้มกำลังขึ้นมาหาพี่เวฟแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วตอนนี้
เดี๋ยวตบลิงชัยภูมิโชว์
ไทม์กำลังคราฟของอยู่เช
อะไรโอ้ คาเบอร์กูให้10คาบเลยไป
ตอนนี้แมง
โอ้โห
ทำไป
ดี
โธ
ตอนนี้แมง่
ไอ้น้อง
ตอนนี้แมงดานะครับมาหา spawner แล้วกำลังจะทำที่ฟาร์ม monster แล้ว
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
มึงอย่า
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปาเดียว
เดี๋ยว
เฮ้ย
มึงเล่นตามเกมหน่อยไอเวนอะไรม่อนพี่บอกแล้วอย่าเชิญพี่มาเล่นแมปอย่างนี้พี่
ใช่เหรอเนี่ย
ทำไมวะพี่
เล่นไปพี่ก็ชนะไง
เออ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูเล่นกับพวกกระโปงอ่ะคือแบบโอ้มึงให้กูลดตัวมาเล่นกับพวกมันเนี่ยนะ
ดูต่อก็สูงเลย
โอ้โห
โอ้โ
เอ
อย่าง
๊
ห
นี้
โอ้ย
มึงไม่รู้จักเว็บโนหนึ่งเชภูมิเหรอวะ
โอ้โห
เธอ
ครองแชมป์ชัยภูมิมาหลายปี
อะไรอะไรอะไร ทำอะไร
ตอนไหนกู
ลิงชัยภูมิมาเปล่า
ผมไม่ได้หรอกพวกคุณแหละทำอะไรผมไม่ได้หรอกบอกให้
จะพ้นภูเขาลูกนี้ที
ไอ้ไทม์กูรู้ว่ามึงจะไปเอาหิมะมาปากูตกอ่ะไทม์
ลิงชัยภูมิมาเปล่า
หิมะเวอร์ชันนี้ปาไม่
อะไร
ปลาได้นี่ว่าปลาได้นี่
ได้
เออ
ว่า
หิมะเวอร์ชันนี้ปาไม่
ไม่ได้หรอก
เวอร์ชันนี้
ตกนะครับ
เอาเหรอไม่ได้เหรอ
ใช่
ไม่
ไม่
โอ
เวอร์ชันนี้มันปา
ได้ไม่ได้
้
ได้
ปาได้อยู่เหรอ
สรุปปลาได้หรือไม่ได้
อันนี้ 1.12
ไหน
1.12ปาได้แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันอื่นปาไม่ได้แต่ว่า
ไหนปาดิ
เอาพี่เฟรมลองดิ
สูงขนาดเนี้ยมันปาไม่ถึง
พี่เฟรมดูนะ
อืม
นี่
ได้ไหมได้ไหมอะไร
เออได้อยู่ได้
ไม่ได้
มึงทำอะไร
อยู่ได้อยู่
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ
มันปาไม่ตกอ่ะ ปาไม่เจ็บปาเจ็บต้อง
อ้าวอ้าวเห็นเปล่าเห็นเปล่าเอา
1.8
ลิง
แล้วเอา
เออ
ชัยภูมิมา
แล้ว
มันปลาไม่โดนว่ะ
เปล่า
นี่ไงนี่ไงดูดิ
เออติปาไม่ได้จริงว่ะ
เอาใช่เหรอ
จบเลย
ไอ้เหี้ยเวอร์ชันกาก
ปาไม่ได้ครับ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคน
ใจสันใจ
วันนี้
ยิง
เอา
มันมาแล้ว
ทิ้งดีกว่า
วะเอาวะเอาวะ
ไล่ล่าลิง
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเลยเอาเลย
มันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วมันมาแล้ว
เขาต่อสูงถึงได้แค่256เว้ยไม่เป็นไร ยังไงเราก็ฆ่าเขาได้
เออ เอ
เอาว่ะ
เฮ้ยเขาทำเป็น skybase เขาทำเป็น skybase
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาปรับ
ไม่เป็นไรผมมีของ
ทำได้แค่มอง
อะไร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 
ทำไมวะพี่ มึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อะไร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 บอกเลยม่อนคือเกมเนี้ยยังไงพี่ก็ชนะแล้วม่อนรีบจบเกมเลย
เอาว่า
ใช่เหรอวะ
จบเกมเลยจบเกมเลย
เอ้ย20 นาทีอ่ะ
อีก 14 นาทีเองนะครับทุกคนอีกแค่ 14นาทีนะครับ
14 นาที
ม่อนยังไงพี่ก็ชนะแล้วม่อน
เออ
ใครมีธนูวะยิงดิ
เชื่อพี่ อะไรอะไร
เฮ้ยมีรออยู่
เฮ้ย
อะไร
รออยู่
อะไรอะไรธนูอะไร
รีบก่อขึ้นแล้วรีบก่อขึ้นกันแล้ว
โอ้โหตามมันล่าเราเต็มที่แล้วทุกคน
ทุกอย่าง เอา
เออ
โอ้มันสุดยอด
ว่า
ต้องฆ่าแล้วจังหวะเนี้ย
เลยว่ะ โอ
ทำไรแล้วทำไรแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
้
น้ำมาโดดน้ำว่ะ
ไอ้เกิน
เย้ไม่
ไป ไปเลย้
เย
ไป
กูรออยู่
ไป
กูรออยู่
ไป เอา
กูรออยู่
มึงมาดิมึงมาดิกูกลัวมึงที่ไหนแล้ว
ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป
โอลาวา
โอ้พระเจ้า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้อย่าเข้ามาใกล้กู
เอ้ยฮัตตีฮัต
เอ้ย
เอาว่ะ
ตี
เอ้ย
เอ้ย
ฟันสับ
เอ้ยเอ้ย
เอาว่ะ
ฟันสับ
เอ้ย
สับมัน
เอ้ย
เฮ้ยมึงเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอามาต่อมึง
ไอ้ตามกันไม่ได้กันไม่ได้
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะฮะฮะเอาไงอ่ะฮะฮะเอาไงอ่ะเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
ฆ่า
เฮ้ย
ตามมาแล้วครับผมตามมาแล้วครับผม
มันฆ่ามัน ฆ่ามันเร็วฆ่ามันเร็ว
เฮ้ย อะไรอะอะไรอะอะไรอะไรไอ้ไอ้ไอ้
ไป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  go go
ไอเฮียโปเปล่าไอสัตว์
ไอ้ ไอ้ ไปแล้วไม่อยู่แล้วไป
เดี๋ยว ปื้มมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่แล้วอยู่ไหนวะ
นะ
ไม่มีเดิม
อยู่ไหนวะ
เอามาก่อน
อะไรทำลงมาไอ้ทำลงมาไอ้ทำไอ้ทำ
อยู่ฟาร์มอยู่
เอ้ย
ไอ้ทำไอ้ทำไอ้ทำ
ไอ้เอื้อ
เดี๋ยว
เฮ้ยปื้ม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 เราคุยกันได้ปื้มเราอะเราไม่ได้ไปเราจะไปใช้สัญชาตญาณแบบสัตว์เว้ยปื้ม
ท้ายกลับไปที่เดิม โอ้ย
เรา
งั้นพี่ก็เอาเพชรมาให้ผมก่อนแล้วเร็วให้ผม
อะไรอะ
แม่
เฮ้ยมีข้อเสนอว่ะ
เร็ว
ก็เสนอว่า
มึงจะเอายังไงปื้ม
ผมอยากถือเพชรแล้วเพราะใกล้หมดเวลาแล้วก็เราพี่ค่อยเอาไป
เอ้
อ๋อ
ย
ตายไปแล้ว
พี่เหลี่ยม
เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมาเฮ้ย
เหลี่ยมมันดีเหลี่ยมมันเยอะ
อะไรอะไร
ไงวะเอาไงวะเอาไงวะ
ตาย
อะไร
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
อะไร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 
ไอ้พี่เฟรมวิ่งไปแล้วพี่เฟรมวิ่งไปแล้ว
อะไรครับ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 โอ้โง่มึงอะไอ้ควายโอ้โ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ได้จับเพชรแล้วพี่เฟรม
ห พวกมึงมันแค่ไอ้พวกโง่คนหนึ่งแหละจะทำอะไรกูได้อะโ
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
แน
ห
มันดูถูกว่ะมันดูถูกว่ะ
่
ดูถูกอยู่แล้วถูกอยู่แล้วเอาเลยมาเลยโอ้โห
ไอ้คนที่ขยายดีขยายด้วยว่ะ
ของเพียบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนเกมโหมดเฮ้ย
รวยรวย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออ๋ออ๋อบักบักอ๋อ
ตกใจตกใจตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยม่อนม่อนม่อน
พี่
เออพี่ออกเกมเลยได้ไหมอะ
ทำไมครับพี่
ไอ้ทำไมวะ
มันง่ายไปอ่ะไอ้เหี้ยคือแบบกูไม่อยากรังแกคนกระจอก
เอ้ ย โอ้โห
โอ้ย
โด
แอคเต็มตัวกูเลยว่ะ
ครับอะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรค่รับโด
แน
ดูมันพยายามจะฆ่าคนเนี่ยไอ้พวกโง่ทั้งหลาย อะไรอะไรอะไร
ฆ่ามัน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 
เฮ้ยถ้ามึงเข้าใกล้กูจะโยนเพชรเม็ดนี้ลงมา
ก็เกินไป
มึงออกห่าง
เออหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ภัยมาแล้วครับหน่วยกู้ภัยปิดลาวาก่อน
มึงออกห่างจากตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาเราออกแล้ว
เดี๋ยวกูไปป้องกันก่อนครับ
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ยไปกี่ธนูกูต้องขึ้นสูง
เฮ้ยมียิงธนูด้วยเอาดิเออ
ใครมีธนูใครมีธนู
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ไอ้ปื้มปื้ม
ปื้มมี
เอาอะไรปื้มธนู
ไปอยู่ไหนอะ
ธนู
ไปไหน
ฮะ
ไอ้ปื้มธนูไปไหนปื้มเก็บบอล
กูครับเอา
เออ
ไอ้ขี้โกง
กูครับเอา
เฮ้ยโอ
โอ้
อ๋
้
เป็นคนขี้โกงอย่างนี้เลยเหรอ
อ
จบแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เขาฆ่ากันก่อน
เดี๋ยว มึงค้ามยังไงมึงยังไม่มีมึงยังมันไม่มีไก่สักตัวในนี้นะ
ฮะ กูครับเอามีไอ้เหี้ยมึงหาได้ดี
ไอ้พวกเก็บหมดเหรอทุกคนดูดิ
นี่แหละ นี่แหละ
ก็กระจอกเลยก็กระจอกเลย
มึ
อะไรครับคุณม่อนมึงดูตัวกูอยู่ปะเนี่ยม่อน
งเข้าใจคำว่าจัดการคนเหลี่ยมปะ
ยังไงครับ
ไม่คือตอนแรกอะคือมันไม่มีใครเห็นผมแล้วเว้ยแต่ไอ้ม่อนมันไปพูดไงว่าผมโดดลงไปอ่ะดูดิทุกคนโอ้โ
แน
กูยืนรออยู่
ห
่
กูยืนรอมึงโดดอยู่
ไอ้เหี้ยกรรมการไม่เห็นไปไหน ดูดิแย่มากเลยครับแย่มากครับ
เหลือกี่นาทีเนี่ยเหลือกี่นาทีเนี่ย
จังหวะนี้ครับเหลือ11นาทีนะครับผม11นาทีนะครับ
เฮ้ย11 นาทีเหรอ
ตามจะตามทันหรือเปล่า
อะไร
โอ้
โดดแล้ว
ท้ามอะไรท้าม
ยทันอยู่แล้ว11 นาทีอ่ะ
ท้ามเราจะไม่ใช้สัญชาตญาณแบบสัตว์
เฮ้ย
เอา
เอาไปทำล่วง
ทำตกตายโอ้ยถามเอ้ย
โถ่เอ้ย
อะไรอ่ะ
ผมฝึกบักเกิน
อะไรพวกนั้นอะ
อ่ะ ตกเหรอ
ไอ้ดาวตกตายไปแล้ว
ใช่ใช่ผมน้องพี่นะ
แมงดาแมงดากำลังขึ้นมาแล้วครับแมงดากำลังขึ้นมา
โอ้โห
เอ้ย
แล้ว
ไม่ดาขึ้นมาแมงดา
พี่จะไม่ให้ของแมงดาเลยเหรอ
ผมน้องพี่นะอะไรมึงใครอะไม่รู้จัก
แน่
โอ้โหมึงใครไม่รู้จักหรอกโอ้โหไอ้อ่อนหน่อยโอ้โหกากเงี้ยนะน้องกูโอ้โหไม่ใช่มึงตัวปลอม
เออ
ไป
ขวานอยู่ไหนวะขวานขวานต้องการขวาน
ตอนนี้นะครับพี่เฟรมกับปื้มครับไม่ทำอะไรวิ่งเล่นอยู่ข้างล่างเดียวนะฮะ
เก็บมีคนไล่ล่าไปก่อน
พี่เฟรมมีขวานปะวะ
ไล่ล่าไปก่อนทำ ขวาเดี๋ยวนี่
พี่เฟรมมีขวานไหม
เดี๋ยวเราต้องนี่ไป
เออเดี๋ยว
เฮ้ยมันมาว่ะไอ้เหี้ยแมงดามาว่ะ
10 นาทีสุดท้ายนะครับผม
โอ้โห เฮ้ย 10 นาทีแล้วเหรอพี่
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ครับ 10
เฮ้ย
มีหินไหมพี่มีหินไหมเอาหินหน่อย
นาทีแล้วครับ
มีเอาไป
อะ
ไอ้
เออเอามา
นี่
ดูมัน
แล้ว
ต่อไปทำ
สับเมื่อกี้ดูมันสับเมื่อกี้ทุกคนดูมันสับเมื่อกี้
เออสุดยอดสุดยอด
อะโธสับเมื่อกี้
ว่ามัน ทำ
ว่ะมึงคิดมึงจะตามกูทันเห
ทำไม
สามัคคี
รอ
ทำไมพี่เฟรมไม่ตามเขาไปวะ
ต้องร่วมมือฆ่าก่อน ถามกูกลัวความสูง
เฮ้ย
กูอยากอยู่ที่สูง
เอ้ยพี่อย่าไปกลัวเดี๋ยวพี่เฟรม
ได้เหรอวะ
เอ้ย
ระดับพี่เฟรมอย่าไปกลัว
ไอ้จริงๆแล้วขับบันไดขึ้นไปก็ได้ด้วยว่ะ
อ้าวเอาว่ะ
เออ
เขาฉลาดเฉยเลยว่ะทุกคน
ไปแน่นอนแน่นอน ฟาร์มไม้ก่อนฟาร์มไม้ก่อน
ตอนนี้นะครับ
เหลือต้อง 10 นาทีชิวๆ
ไอ้ ย ฟัดโลด้า
อะไรวะ
ไม่ตกมาครับตายไม่ตายไม่ตาย
อะโด
มีเป็ดพะโล้อ่ะ
มึงมันโง่ไอ้น้องอะโดเฮ้ยเหี้ยตกใจ
กรรมการกินได้ช่วย
อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
กรรมการ
ไอ้เหี้ยกรรมการมายืนกินน้ำข้างหูกูสะดุ้งเลยเมื่อกี้
โอ้โห
เอ
มันก็เกินไ
อะโด
อมีคนดักมีคนดัก
ป
อะไรครับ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 เดี๋ยว
เหลือ8นาทีนะครับผม8นาที55ไอ้ยังมีคนบินได้
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่ใช่ละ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 
ใครวะเนี่ย ซุปเปอร์แมนเปล่ามีซุปเปอร์แมน
บ้าไปโซแมนเซิร์ฟด้วย
ไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ละ ไอ้สัตว์ดิ
พี่เรามีซูเปอร์แมนด้วยว่ะในเซิร์ฟเรา
เหลืออีก8 นาทีใช่ไหมโอ้สบาย
สวัสดีครับผม
ชิวๆแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้สบายมาซานสบายมาซานสบายมาซาน
เออใช่แน่นอน
โอ้โหถามทำไมไม่ถาม
เนี่ยไอ้เพิ่มหลังต่อขึ้นไป
ไปไหนวะปื้มอ่ะ
เปิดให้ตัวขี้โกงเลยเนี่ย
กูว่าไปแม่งต้องซุ่มอะไรอย่างไอ้เหี้ยปื้มว่าใช่แน่ๆเลยวะ ว่าปื้มมึงต้องซุ่มอะไรแน่ๆเลยวะปื้ม
<chuckles>
มา
ปื้มเนี่ยผมบอกแล้วถ้าวัด skill ขี้โกงไอ้ปื้มนี่แบบเป็นแบบคนที่ขี้โกงได้
ได้กระจอกไงได้กระจอก
ไม่กระจอก
เป็นขี้โกงที่ไม่ฉลาด
เออแม่งไป
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
ที่สุด เฮ้ยเมื่อไหร่ไปกัน
เสกเสก
เฮ้ย เฮ้ยมึงอยากขี้โกงไหมมึงอยากขี้โกงด้วยโอ้เนี่ยพอพวกมึงสู้กูไม่ได้พวกมึงก็ต้องใช้วิธีโกงกันดูดิดูดิ
เออ
ใครจะไปสู้ได้
ไอ้เหี้ยมึงค่อยกากไง
มึงต่อขึ้นมาทำไมแต่ข้างบนเนี่ยมึงเล่นอยู่ข้างล่างก็ได้
ปอนมึงรู้จักคำนี้ป่ะสับประหลาดอ่ะปอนรู้จักคำนี้ป่ะสับประหลาด
เฮ้ยสมประหลาดว่ะ
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
นี่แหละกูอ่ะ พี่อ่ะสับประหลาด
พี่เฟรมพี่ไม่ขึ้นไปสู้อ่ะ
เออกูกลัว
เออพี่สับประหลาดปอน
อะไรนะพี่
กูกลัว
กลัวอะไรพี่
กลัวความสูง
กูตกเนี่ยกูก็ตกเนี่ย
กลัวกลัวความสูงอะ
มาได้ทำกูปูทางให้แล้วมาทำ
มามา
มามึงกับกูอ่ะ
เข้ามาเลย
ไม่มึงก็กูนะถามมาเลย
เออไฟกู
มาดิทำ
เอ้ย
มาดิทำ
เอ้ย
มาดิทำ
เอ้ย
เอ้ย
มาไอ้
เอ้ย
เอ้ย
ตายคู่ตายคู่ตายคู่
ไอ้คู่
เฮ้ยใช่เหรอ
เอ้ยไปเอาของเร็วไปเอาของ
เพชรไม่มีปา
ไอ้ตายคู่เฉยเลยตายคู่เฉยเลย
เอาหินเอาหินก่อนเอาหินก่อน
กระโปรง
ไม่
7 นาทีแล้วทุกคน 7 นาทีนะครับ
เดี๋ยว เก มเดี๋ยวคุณม่อนครับคุณม่อนครับ
ครับผม
โอ้ทำไมมันตายคู่อย่างเงี้ยครับคุณม่อน
ผมก็ไม่รู้น่าจะเป็นการแลกหมัดที่เท่าเทียมมาก
เอาแมงดาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้เจ้าแมงดาทรยศ
อ้าว
เฮ้ยไอ้ปื้มได้ไอ้ปื้มได้
เร็ว
เฮ้ยพูดได้
ไอ้ปื้ม
ไอ้พวกมันบินอยู่อ่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ปื้มได้ไหมเหรอ
บินเหี้ยอะไรผมต่อขึ้นมา
ใช่เปล่า
เฮ้ยใช่เปล่าปื้ม
เอาเอาเอา
ไอ้เหี้ยแมงดาทีพีไปละ
ปื้มใช่เปล่าปื้ม
โอ้โอ้
แมงดาทีพีไปละ
ใช่เปล่าปื้มปื้มตอบไปจริงเปล่าปื้ม
จริงๆจริงๆ
ต่อ ปื้มมันก็ค่อยเลาะมาป่ะ
แมงดา
อะไร
ถ้าเกิดมันเกมหัวมันต้องมีดิ
ไม่อยากโกงเลยไม่เอาอ่ะโอ้โห
อะไรปื้ม
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ปื้มอยู่ข้างล่างไอ้ปื้มอยู่ข้างล่าง
ย
อะไรปื้ม
ดูดิมันบิน
อะไร
ไอ้ปื้มอยู่ข้างล่าง
ไปแล้วโอ้
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้ปื้มเกมหมดไอ้
เกินไ
เฮ้ย
ปื้มเกมหมด
ป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บักขอนแก่นบักขอนแก่นมึงอย่าทำนิสัยอย่างนี้บัก
แกระเบิดไป
ไปกลับโลกตาย
ขอนแก่น
แล้ว
ไปมึงอะ
อะโธ ดูดิทุกคน
โอ้แมงดาโกงโพ
ดูดิครับเฮ้ยกูถามหน่อยนะเว้ยไอ้เหี้ยจังหวัดมึงก็ดีนะเว้ยไอ้เหี้ยแต่ทำไมมึงทำตัวเสียชื่อเสียงจังหวัดมึงอย่างงี้
ฮะ
เอ้าใครเอาไป
วะ
ไม่
อ่ะเอ้ยเอ้
ไหนอะ
ไอ้เหี้ยคือแบบว่า
ยพี่เวฟเขาพี่เวฟเขาเป็นเนี่ยพี่เวฟเขาเป็น
เดี๋ยวมาอยู่ในตัวกูตั้งแต่เมื่อเนี่ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไปไหนอะ
มาอยู่ในตัวกูได้ไงเนี่ย
6 นาทีแล้วผม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มันมาอยู่ในตัวกูได้ยังไงเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยโอ๊ย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
พี่เฟรมเอาดิพี่เฟรม
ไอ้เหี้ยมันอยู่
ล่าอยู่ล่าอยู่มึงเดินไปเตะป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาอาหารให้หน่อยต้องการอาหาร
โอ๊ยโอ๊ย
แมงดาแม่งโกงผมอ่ะผมได้เพชรแล้วแมงดาแม่ง
ได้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 
มึงโดดลงมาดิมึงโดดลงมาดิมึงอยากตายมึงโดดลงมาดิมึงโดดลงมาดิมึงโดดมามึงโดดลงมามึงอยากตายมึงโดดลงมา
โอ้ กูตายดิครับกูตายดิครับ
มึงมาเลยมึงมาเลยมาเลย
ม่อนขออาหารหน่อยเร็วขนมปังในกล่องหมด
ไป
โอ๊ย
ไปแล้ว
โอ๊ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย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 
ฉลาดว่ะพี่เฟรมฉลาดว่ะอ้าว
เฮ้ยเอาวะ
กูตก
เอาโอ้
บอลเหลือกี่นาทีแล้วบอล
5 นาที 22พี่ พี่เฟรมมันตกเลยวะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย
มันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มัน easy ว่ะ easy ว่ะ
ศึกแย่งชิงเพชร
โอ้ไอ้เหี้ย easy ว่ะ
โอ้โห
โอ้มัน easy ซะเกินเหรอทุกคนดูดิเอาโต มาใครจะเข้ามามึงก็เข้ามาเลยมา
เฮ้ย
มึงเข้ามาตอนนี้เลยมา มึงเข้ามาพวกมึงเข้ามา
เออเอาว่ะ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 
ไม่กลัวหรอกไอ้พวกโง่ อยู่
โอ้
มันวาง
ไหน
โอ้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 
กับดักมันวางกับดักกูรู้มันวางกับดัก
ไม่
ต้องมีกับดักอ่ะ
มีหรอกวางกับดุงกับดักกระโถ
เออไม่มี
โอ้คิดตื้นไป
เออ
มาเลยมาเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย
เอาว่ะ
โอ้โห
ไอ้ปื้มเดี๋ยวซิวโดนปลวกแดกแล้ว
มาเลยทำไปทำ
เอาแตก
ยึดแม่
ไปเลยทำ
แตก
ไปทำ ไปทำไปทำไปทำทำ
เดี๋ยว เอ้ยทำไมเอ้ย เรามา เอามาดิเอามาดิมาดิ
พี่รู้จักเปล่าเพชรไม่มีวันสูญสลายอ่ะ
เฮ้ย
โคตรโหดเลย
เดี๋ ยวหมายก็ว่าไงว่า เดี๋ยวเพชรมันขึ้นมาใหม่ไอ้เหี้ย เพชรไปแล้ว เฮ้ยพ่อมึงตาย
อะไรวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เพชรมันคืนชีพบอล ไอ้บอลเพชรมันคืนชีพไม่ได้
โดนเลยเพชร
เหลือกี่นาทีเหลือกี่นาที
เหลืออีกทั้งหมด3 นาที 45 วิครับ
โอ้
ทีโอ้โห
พี่เฟรม
ไหนว่าไงวะว่าไงวะ
เรามาคุยอย่างสติเดี๋ยวพี่ไป
ไม่ต้องไม่ต้องพี่มันเหลี่ยมพี่มันเหลี่ยมเหลี่ยม
เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้
อันนี้
ไม่ต้อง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 
อันนี้
สันติไม่มีอยู่จริงพี่ไม่เอา
วัน ขอขนมปังหน่อยขนมปังไม่มี
ไอ้เหี้ย แม่งโดนที
เออขนมปังอ่ะขอขนมปังหน่อย
มันจำหมดทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอฟเฟกต์หมดเอฟเฟกต์หมดเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
มันอยู่ไหนอ่ะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
อะไรวะพี่
มันอยู่ไหนเวฟอ่ะ
เอฟเฟกต์ก็ยังเหลือก็ยังมีอยู่นะหนึ่งแสนอยู่เลย
เฮ้ยไม่มีเอฟเฟกต์หมดไปแล้วเอฟเฟกต์หมดไปแล้ว
เมื่อกี้มันหมดเว้ยเออ
หมดไปแล้วเอฟเฟกต์
หมดดอก
เฮ้ยพี่แกเขาจะขึ้นไปข้างบนพี่แกเขาจะขึ้นไปข้างบน
ไม่มี
อีเขี้ยว
เอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มี
เอาวะเอาวะ
มันอยู่ไหนวะมองไม่เห็น
อะไรใครรอกูมึงไม่ขึ้นไปรอไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
ไอพี่เฟรมตอนนี้เฟรมอยู่ไหนครับพี่เฟรม
กูเห็นรอกูแบบ
อยู่ข้างบนอ่ะ
ยืนรอเลยนะ
พี่เฟรมกำลังวิ่งวิ่งโง่ๆอยู่พี่
ไปเจอแล้วเจอแล้วเออเจอแล้วเจอแล้ว
พี่กด X ดิมันจะมีเรืองแสงอยู่อะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้โห
ได้
ขุดช้าเหลือ
เออ
อะไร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 
เกิน
โอ้ยโอ้ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
ทำไรอ่ะ
อะไรอะไรใครจะทำอะไรโอ้ยปื้มมันล่าว่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งบั๊กว่ะ
ทำ
โดนอะไร
ปื้มจะบ่อยแล้ว
อะไรวะอะไรวะ
มันบั๊กไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยปื้มเกมโหมดว่ะไอ้ปื้มเกมโหมดมึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
มันบั๊กมันบั๊กมันบั๊ก
เอ้ยเขาจะขึ้นว่ะเขาจะขึ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเขาจะขึ้นว่ะ
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เออเออเขาจะขึ้นว่ะ
โดนโดนโดน
เออเออ
ว้าวว้าวว้าว
มาเลยมาเลยกูให้มึงทุกคนหรอกกูไม่กลัวเลยควายมาเลย กูให้มึงทุกตัวแหละมาเลยมาเลยมาเลยกูไม่กลัวหรอกไปแล้วกูอ่ะกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วมอนมึงเชื่อมึงจะชนะพี่ได้มอน
ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่งบั๊กดีเหี้ย
มึงดูความเก่งของพี่ก่อนมอนถ้ามึงมาแข่งกับพี่มึงก็แพ้มอนเชื่อกูดิ
แน่นอน แน่
เออ
เออ มึงมันอ่อนดอยอ่ะมึงมันอ่อน
นี่ปื้มมึง
เฮ้ย
ดอย
เกมหมดอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เปิ้มเกมหมดโดนปิดไปเลย
เอ้ยอะไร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 
โอ้โห มึงก็เกินไป
อะโด โอ้ดูครับผมดูครับอะโด บักนี้อยู่ขอนแก่นนะทุกคนบักนี้อยู่ขอนแก่นนะไปไล่ตบมันได้นะอะโดบักกระจอกเอ้ยสู้ไม่ได้เอามา
เออ
game mode มึง
1 นาที 48 วิ
เฮ้ย
แน่
ครับ
ไม่โอ้โหพี่เฟรม
อะไรวะ
พี่เฟรมขุดมาตรงหลุมผม
เอาเช็คชิบหายมองไม่เห็นกูกด X
easy ว่ะ easy
พี่กด X
เอ้ยขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เว้ย เอ้ยมัน
เฮ้ยเขาขึ้นไปข้างบนอีกแล้วอ่ะเอ้ย
อะไรอะไรอะไร
ขึ้นอีกแก้วเออ
4 วิครับ
อะไรอะไร
เออ ไม่
ขอนแก่นกำลังตามมาอยู่ขอนแก่น
โอ้ขอนแก่นโกงอะไรขอนแก่นนี่มันเล่นโกงอะไรขอนแก่นนะ
สู้สู้ขอนแก่นสู้
โดไปดีกว่าไอ้ควาย ไปก็โง่แล้วลงไปโง่
ไปแล้วหนึ่งโอ้โหไม่ได้เลยขอนแก่นกู
โด ขอนแก่นตายไปแล้วทุกคนอะไรอะไรปื้มมึง
จะมากูพู
อะไรอะ
เดี๋ยวไปดูไอ้ กูว่าแล้ว
เวลาเหลือเท่าไหร่ไอ้ม่อนเวลาเหลือเท่าไหร่
เหลือ1 นาที1 นาทีเป๊ะๆครับ
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยเอาว่าเอาว่า
หนึ่งนาทีพอดีเหรอ
เฮ้ยหนึ่งนาทีพอดีเว้ยหนึ่งนาทีพอดีเว้ยหนึ่งนาทีพอดีเว้ย
อ่ะแน่แน่ แน่แน่
ไล่ล่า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 
เฮ้ยกูมีเอาเดี๋ยวอะไรอ่ะ
แน่
ไป
เอ้ย
กูโดน
เอ้
เอ้ย
ย
เอ้ยใครยิงอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
เอ้ยเอามาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้แต่เด็
ไอ้เหี้ยเอ้ยหินกูหมด
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย
มียิงธนูด้วย
เหี้ย
อะไรอะไรอะไร
ไอ้ยิงธนู
36 วิครับ 35
โอ้
ไม่ผม
วิครับ
โห
เฮ้ยกูไม่ได้เสกนะมันมีในตัวเฉยเลยนะกูไม่รู้นะ
โอ้โห
ไม่รู้นะ
ไม่ใช่ละ
ไอ้ปื้มไงไอ้ปื้มมาตาย
ไม่ใช่
โอ้บักขอนแก่น
เนี่ยตายไม่พอมึงจะเอาของไปให้
โอ้บัก
โอ
เขาอ่ะ
ขอนแก่น
้ตายแล้วโอ้ย
เฮ้ย
โอ
จบเร็ว
้
19 วิครับ
เรียบร้อยแล้วโอ้
18พี่เพราะความน่าตื่นเต้นเปล่า
อะไร
อะไรวะ
นั่น
พี่จับวัน
เอาแล้ว
หิน
นี้จำเปล่า
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วว่าเอาแล้ว
นี่หมดว่ะ
19 8 7
นั่น อะไร มองหน้าพ่อมึงเฮ้ยเฮีย
ไอ้มีคนตอบ
ไอ้เฮียเดี๋ยว
หมดเวลาหมดเวลาพอดีครับ
พ่อมึงตาย
โอ้โห
อยู่ไหนวะ
นะครับ
เล่นอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
VVF ชนะนะครับผมหมดเวลาพอดีก่อนตกถึงข้างล่าง
ไม่
มึงมาดูปฏิมากรรมพวกมึงทำดิ
คือ
อะไร
โอ้ยคนงานแอปแตกอะ ม่อ
เล่นอะไรกัน
น
ว่าพี่
พี่ว่าประกาศใหม่ด้วย ให้เป็นเสียปื้มขอนแก่นชนะด้วยเพราะว่าคือเขาแบบสงสารเนี่ย
ทำไมครับ
เขาทำทุกอย่างแล้วอ่ะเออเขาทำทุกอย่างแล้ว
ไอ้เหี้ยกูสงสารน่ะ กูสงสารมากเลยตอนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่คือที่แรกอ่ะไอตอนที่ตายคู่อ่ะผมแม่งต่อไปแบบว่าคนบริสุทธิ์สัตว์ เลยก็
ใช่เปล่าปื้มใช่
ต่อไปปุ๊บแม่งแดงดำตกเลย
ไม่
เปล่า
เชื่อไม่เชื่อ
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแหละโอ้เหลี่ยม
มึงวินเลยมึงวินตั้งแต่แรกแล้ว
มึงเคยได้ยินคำนี้ป่ะอะไรนะ เด็กเลี้ยงแกะเหี้ยเนี่ยมึงไม่น่า game mode ไอ้เหี้ย
เครดิตมึงหมดแล้วอ่ะ
เกมโหมดไปเรื่อยๆจนไม่มีใครเชื่อเลย
กูไม่ไหวแล้ว
ไปว่าไปคลิป
โอ้ย
ไปครับผมทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับผมใน
ไฟไหม้
เอ้า
ที่สุดก็ได้ผู้ชนะนะครับ
ลาวาหาย
VVFwave Kung นะฮะ
เฮ้ยเสียปื้มเสียปื้มขอนแก่นเสียปื้มขอนแก่น
คุณได้ ว่าปลื้มนะครับผมเป็นผู้ชนะในเกมนี้นะครับทำให้เซิร์ฟเวอร์
เออพี่เออเอาปื้มปื้มเออ เออเขาทำทุกทางแล้ว
MC22 นะครับเป็นที่จดจำตลอดกาลป่ะ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากครับฝากกดไลค์กด
เออเก่งจริงจริง
sub กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบ
เย่
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า
บักกระจอกไอ้โง่ไอ้โง่
สวัสดีครับ